สวัสดีค่ะแม่น้อยทำสวนค่ะ วันนี้พามาดูกระชายที่แม่น้อยปลูกเอาไว้เล่นๆนะคะ นี่ ปลูกเล่นๆนะคะไม่ได้ปลูกจริงจัง เพราะว่าแปลงที่แม่น้อยปลูกกระชายนี้ แม่น้อยปลูก ผักบุ้งนะคะปลูกผักบุ้งกิน แล้วก็กระชายเนี่ย เหมือนกับว่า เหง้าเขาที่แม่น้อยเคยตัด เอาเนี่ยเอารากไปกินนะคะเหง้าเขาเนี่ยค่ะส่วนเนี้ยแม่น้อยล้างแล้วก็โยนโยนไปนะคะล้างตรงนั่งล้างตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็โยนโยนไปไปงอกค่ะเนี่ย ไปงอกเองค่ะ แล้วก็ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยแม่น้อยก็เลยเนี่ยนะคะดูสิ เนี่ยดูรากสิคะ ก็เลย ต้องมาตัดเอาไปล้างทำกับข้าวนะคะทำน้ำยากะทิกินดีกว่าน้ำยาปลากะทิเนาะ เอาตำเครื่องแกงกะทิแล้วก็ทำน้ำยา อืมน่าจะเข้าท่านะขิงก็เหมือนกันอ่าไม่ใช่ขิงเอาเรียกอะไรนะ ขมิ้นค่ะขมิ้นก็เหมือนกัน ไหนอยู่ไหนแล้วขมิ้นเนี่ยค่ะ ขมิ้นก็เหมือนกันแม่น้อยก็โยนโยนไปนะคะเขาก็งอก เขาก็งอกออกมาเห็นไหมคะแล้วแม่น้อยก็ล้างแล้วค่ะ เมื่อกี้ล้างแล้วเพราะว่าอ่าเนี่ยค่ะขมิ้นเห็นไหมกับ เผือกค่ะเมื่อวานขุดเผือกวันนี้ขุดขมิ้นกับกระชายก็เลยล้างขมิ้นมาไว้กับเผือกเนาะนี่ก็มีรากกระชายนิดหนึ่งนะคะเมื่อเช้าเอาล้างๆนะเดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยวตอนนี้วันนี้วันเดียวกันค่ะ วันนี้จะตัด ตัดกระชายกับ ขมิ้นนะคะ เอาไปล้างเก็บไว้ทำกับข้าวเนาะไว้ตำเครื่องแกง ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ ปลูกได้นะคะ ถ้าใครอยาก เร็วๆนะปลูกตรงนี้ได้เลยค่ะเนี่ย ตัดรากออกก่อนนะเนี่ยโคนต้นเนี่ยค่ะเอาลงไปปลูกได้เลยค่ะ เนี่ยจะเร็วกว่าปลูกจาก หัวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเอาไปปลูกนะคะ เนี่ยค่ะดอกของขมิ้นเนี่ยกินอร่อยนะคะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวไปล้างอันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปทำปุ๋ยหมักนะจ๊ะไม่ทิ้งค่ะ นี่ก็กระชายตัดไปเลย นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปล้างเนาะเนี่ยรากใหญ่ๆนะคะ รากใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นไหม อืม นี่ค่ะ นี่ ขอเคาะดินออกก่อน อืม เห็นไหมคะ โอ้ เดี๋ยวเราก็จะได้ ตำเครื่องแกง ทำน้ำยากะทิสักหม้อนะ ได้หาผัก มะเขือพวง เอามาเป็นผักเกร็ด กินแกล้มกับ น้ำยาปลากะทิ ใส่น้ำปลาร้าสักนิด ใส่ลูกชิ้นปลา เนี่ยค่ะ รากใหญ่ๆนะคะ ขาวๆเห็นไหม ดินออกหน่อย ดินเหนียวนะคะ บ้านแม่น้อยเนี่ย เมื่อคืนฝนตกด้วยค่ะ หนักหนัก ดินบ้านแม่น้อยเนี่ย เป็นดินภูเขาเอามาถมนะคะ ก็ จะ จะต้นไม้จะงามนะ ต้นไม้แบบโตอะ ต้นไม้ยืนต้นนะคะ จะงามเจริญเติบโตดี แต่ว่าพวกพืชผักต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ต้องมาปรุงดินอีกเยอะเลย เพราะว่าดินเขาไม่เหมาะกับการปลูกผักสวนครัวเท่าไหร่นะคะ มันจะเหนียวเหนียวเห็นไหมคะ แต่มีธาตุอาหารนะคะเนี่ย ดินภูเขาอะเนาะ เหมือนที่เขาปลูก ทุเรียนสตออะไรเงี้ยค่ะ จะได้ผลผลิตดีนะคะ เพราะว่าเหมือนเหมือนว่าต้นไม้ เขาจะชอบดินแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นผักเนี่ย ดินเขาจะจะเหนียวจะแน่นไปนะ เขาจะ เอ่อขยายรากได้ยากนิดนึง นี่แม่น้อยก็มาปรุงตั้งเยอะนะคะ ดิน ใช้เวลาปรุงดิน กี่ปีล่ะ เอาจริงจังก็คือ สามปีเนี่ยค่ะ จริงจังก็คือสามปี เพราะว่าเมื่อก่อนก็ปลูกแต่ว่าจะปลูกอยู่ข้างหลังบ้าน แต่ตอนนี้แม่น้อยก็รีโนเวทบ้านนะคะ ต่อเติมบ้าน ก็เลยพื้นที่ด้านหลังก็เลย กลายเป็น เอ่อบ้านไปแล้วนะคะ ก็เลยต้องมา รุกในส่วนของ สวนหย่อมนะ หน้าบ้านข้างบ้านนี้แหละค่ะ เมื่อก่อนแถวนี้เป็นสวนหย่อมหมดเลยนะคะ ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าแล้วก็จ้างเขามาตัดค่ะ จ้างเขามาตัดตัดหญ้าเดือนละเป็นพันนะคะ เดือนละพัน เพราะว่าหญ้าโตเร็วเนาะ บ้านเราอ่ะภูเก็ตเป็นพื้นที่ที่ฝนตกเยอะนะคะ ฝนตกบ่อย ฝนแปดแดดสี่ ก็ จะเป็น ที่ชื่นชอบของหญ้ามากเลยนะคะ โตเร็วโตวันโตคืน นี่ก็ไม่ไหวไม่น้อยก็เออมีความรู้สึกว่า หญ้ามันกินไม่ได้อะเนาะ กินผักดีกว่า แต่ป๊าป๊าสามีนะคะเขาเขาชอบเขาอยากมีสวนหย่อมเราก็เลย แต่เราก็ ค่อยๆค่อยๆเอ่อขยายขยับขยายแปลงผักไปนะคะ ตอนแรกก็เป็นแปลงมะเขือเทศเล็กๆก่อนเนาะ หน้าหน้าบ้านนะคะทำแปลงสวยๆนะคะ ให้เขาแบบเออเห็นว่า เฮ้ยปลูกผักนี่มันก็ทำให้บ้านเราสวยได้นะ มันก็ ประดับบ้านเราได้นะ ใครๆใครมาก็ชมค่ะว่าอุ๊ยทำไมมะเขือเทศแม่น้อยสวยจังทำไมเออลูกสวยลูกอะไรจัง พอเขาได้ยินเขาเห็นด้วยนะคะว่าเออมันสวยจริงๆนะ ปลูกผักก็ทำให้บ้านเราสวยได้นะคะ ป๊าป๊าเขาก็เลย โอเค เซเยสให้เราเปลี่ยนพื้นที่ สวนหย่อมมาเป็นสวนผักได้ แล้วเราก็มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนที่จะทำเกษตรทำสวนครัวทำปลูกผักปลอดสารไว้ให้ คนในบ้านนะคะได้กินนะคะ พืชผักที่ปลอดภัยนะคะ ก็เลยยาวมาเลยประมาณสามปีนี้นะคะ ปลูกทั้ง ในดินนะคะ ปลูกทั้งที่พื้นดิน ปลูกทั้งในกระถางเนาะในวงบ่อซีเมนต์ใน ล้อรถยนต์ ตรงไหนที่ แข็งเนี่ยแม่น้อยก็ใช้ล้อรถยนต์นะคะ ตรงไหนที่เป็นพื้นปูนที่ เอ่อเขาจะเทปูนนะคะ แล้วก็เราก็อยากให้เขาเหลือเอาไว้เนาะ เหลือให้เป็นเอ่อ เหลือให้เป็นที่วางวงบ่อซีเมนต์ได้นะคะ ก็จะได้มีพื้นที่สีเขียว แล้วก็จะได้เอ่อ ไม่ไม่เปลืองพื้นที่มาก ยังไงเขาก็ต้องราดราดราดเอ่อ ซีเมนต์นะคะ เพราะว่า หลังบ้านนะก็ มันต้องทำมันนะคะ น้ำไหลน้ำอะไรก็วางท่อวางอะไรเนาะ ก็ต้องราดซีเมนต์แม่น้อยก็เลยขอ ให้เขาวาง วงบ่อซีเมนต์ไว้สี่ห้าวงนะคะที่ปลูกมะเขือที่เห็นอยู่นะคะ แล้วก็ เป็น อ้อยดำแก้วมังกรอะไรเนาะพริก เริ่มแรกเลยเนี่ยปลูก มะละกอค่ะปลูกมะละกอ แต่รู้สึกว่า เขาจะงามมากค่ะ แต่ว่าไม่ไม่เขาจะรากเน่าอะค่ะ เพราะว่ามะละกอ เขาชอบน้ำไหลผ่านได้แต่วงบ่อซีเมนต์ที่แม่น้อยวางไว้อะแม่น้อย เอาเอ่อดินน้ำมันนะอุดเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ดินเขาไหลมาที่ซีเมนต์ด้านนอกของซีเมนต์นึกออกไหมคะ พื้นซีเมนต์เราจะได้ไม่เลอะเทอะเนาะ เขาก็เลยไม่ค่อยโอเคค่ะแต่ก็ได้กินลูกอยู่หลายลูกเยอะอยู่นะคะได้กินลูกทุกต้นนะคะ แต่ว่าอืมเขาแม่น้อยมีความรู้สึกว่าไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร นะคะก็เลย จะไม่ปลูกค่ะจะปลูกเป็นพวกพริกพวกเอ่อมะเขืออะไรนี้ดีกว่านะคะเนี่ย นี่ได้กำลังมาค่ะ เนาะเดี๋ยวจะไปล้างนะคะแล้วก็ไป ทำเครื่องแกงไว้นะแกงน้ำน้ำยาปลากะทิกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจแม่น้อยนะคะสวัสดีค่ะ